สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello students กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ นี่คือหนังสือที่เราใช้เรียนรู้กันนะคะ เล่มแรกคือหนังสือเรียนค่ะ และเล่มที่สองคือหนังสือแบบฝึกหัดนะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ งานกีฬาสีกันนะคะ แล้วก็จะมี กีฬาชนิดต่างๆมากมายรวมถึงคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ sports สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันใน unit ที่ หก ค่ะ unit ที่ หก จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยนะ หน้าที่ เจ็ดสิบสี่ ค่ะ unit ที่ หก นะคะ Sports Day หรือว่างานกีฬาสีหรือว่าวันกีฬาสีนะคะ เดี๋ยวนี้เรามาดูกันค่ะว่า มีคำศัพท์อะไรกันบ้างนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับกีฬาค่ะ และจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงและบอกความหมายของคำศัพท์ที่เกี่ยวกับงานกีฬาสีหรือว่าวันกีฬาสีได้ค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ เจ็ดสิบสี่ หรือยังคะ เปิดตอนนี้เลยนะคะ มันจะมีคำศัพท์อยู่นะ หน้าที่ เจ็ดสิบสี่ ค่ะ Look at the picture. What can you see? ให้นักเรียนดูที่รูปภาพสิคะ นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคำศัพท์ในบทเรียนของเรา มีอะไรกันบ้างค่ะ คำแรกนะคะ tennis volleyball boys girl cap net คำแรกนะคะ tennis เป็นคำศัพท์ที่หนังสือให้มานะคะ ก็คือ tennis นั่นเองค่ะ และก็ต่อไปนะคะ volleyball ก็คือกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ boys ก็คือเด็กผู้ชายค่ะ girl ก็คือเด็กผู้หญิงนะคะ cap ก็คือหมวกแก๊ปนะคะ net ก็คือตาข่ายค่ะ เราเรียกทับศัพท์ใช่ไหมคะว่า net ต่อไปนะคะ เรามาดูคำศัพท์ด้านล่างค่ะ ซึ่งเป็นคำศัพท์จากรูปภาพด้านบนนะคะ ใน exercise ที่สองค่ะ หน้าที่ เจ็ดสิบสี่ เหมือนเดิมนะ Read, look and find โจทย์บอกว่าให้นักเรียนอ่านนะคะ ดูที่รูปภาพด้านบนค่ะ แล้วก็หาว่าคือภาพใดค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามครูนะคะ Table track ball bat net มาดูความหมายของคำแรกค่ะ Table ก็คือโต๊ะนะคะ track ก็คือลู่วิ่งทางวิ่งแข่งนั่นเองค่ะ นักเรียนดูที่รูปภาพด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ball ก็คือลูกบอลนะคะ bat ในที่นี้หมายถึงไม้ตีเบสบอลนะคะ ต่อไปค่ะ net หมายถึงตะข่ายค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนเลื่อนไปดูในหนังสือเรียนหน้าที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังค่ะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ ชี้ที่คำศัพท์แล้วก็อ่านคำศัพท์ตามในคลิปด้วยค่ะ
Students' Book, Unit six, Lesson one. Exercise one. Listen, point, and repeat.
Skateboarding, Ping pong, Badminton, Baseball, Race, Volleyball, Helmet, Shuttlecock, Trainers, Racket.
เดี๋ยวมาดูความหมายกันทีละคำค่ะ เริ่มที่คำแรกนะคะ skateboarding ก็คือกีฬาสเก็ตบอร์ดนะคะ ปิงปองก็คือปิงปองค่ะ หรือว่าเราจะใช้คำศัพท์อีกคำนะคะ เราจะเรียกว่า table tennis นะ ต่อไปค่ะ badminton ก็คือกีฬาแบดมินตันนะคะ baseball ก็คือกีฬาเบสบอลค่ะ race ก็คือการวิ่งแข่งนะคะ volleyball ก็คือกีฬาวอลเลย์บอลค่ะ helmet ก็คือหมวกกันน็อกนะคะ หมวกสำหรับใส่เล่นกีฬานั่นเองค่ะ helmet shuttlecock ก็คือลูกขนไก่นะคะ trainers ในที่นี้หมายถึงรองเท้ากีฬาค่ะ แล้วก็ racket นะคะ ไม้ตีเทนนิสนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนเลื่อนมาดูใน exercise ที่สอง ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังอีกครั้งนึงค่ะ ให้นักเรียนเขียนตัวเลขลงไปนะคะ ที่ช่องว่างสี่เหลี่ยมข้างๆรูปภาพนะคะ ว่าในคลิปพูดถึงภาพใดก่อนหลังนะคะ หนึ่งถึงหก ค่ะ ตั้งใจฟังนะ
Students' Book, Unit six, Lesson one. Exercise two. Listen and number.
One. They are running the race. Two. My favorite sport is badminton. Three. I can play volleyball. Four. I can't skateboard. Five. Can you play baseball? Six. He's playing ping pong in the gym.
นักเรียนได้เติมตัวเลขลงไปทันไหมคะ ฟังเข้าใจไหมคะในคลิป เดี๋ยวมาดูคำตอบกันนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ ภาพ C ค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ประโยคที่สองก็คือ ภาพ F นะคะ กีฬาแบดมินตันนั่นเองค่ะ ต่อไปภาพที่สามนะคะ ประโยคที่สามค่ะก็คือภาพ A นะคะ ต่อไปประโยคที่สี่ก็คือภาพ D ค่ะ ประโยคที่ห้าภาพ B ค่ะ และประโยคที่หกนะคะ ภาพ E ค่ะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขลงไปตามที่นักเรียนเห็นในคลิปอยู่ตอนนี้เลยนะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังคลิปอีกครั้งหนึ่งนะ และให้นักเรียนเติมคำศัพท์ลงไปค่ะ ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่นักนักเรียนได้ฟังกันไปแล้วนะคะ ในคลิปแล้วก็อยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่เจ็ดสิบห้าด้านบนนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ
Students' Book, Unit six, Lesson one. Exercise three. Listen and write.
One. They are winning the race. Two. I can play tennis, but I can't play badminton. Three. My favorite sport is volleyball. Four. Skateboarding is difficult to play. Five. They play ping pong in the gym.
นักเรียนเติมคำศัพท์เติมคำศัพท์ลงไปทันไหมคะ เดี๋ยวมาดูข้อที่หนึ่งค่ะ They are winning the race. พวกเขาชนะการวิ่งแข่งใช่ไหมคะ They are winning the race. ต่อไปค่ะ I can play tennis but I can't play badminton. ฉันสามารถเล่นเทนนิสได้นะคะ แต่ but แปลว่าแต่นะคะ ฉันไม่สามารถ I can't play badminton เล่นเทนนิสได้แต่ฉันเนี่ยไม่สามารถเล่นแบดมินตันได้ค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สาม My favorite sport is volleyball. กีฬาที่ฉันชื่นชอบนะคะ ก็คือวอลเลย์บอลค่ะ ต่อไปค่ะ Skateboarding is difficult to play. Skateboard นะคะ ยากเล่นยาก หมายถึงว่าลากยากที่เราจะเล่นนั่นเองค่ะ เป็นกีฬาที่ต้องใช้ทักษะนิดนึงนะคะ Skateboarding นำหน้าประโยคนะคะ ต้องเขียนขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอค่ะ ต่อไปค่ะ ในข้อที่ห้า They play ping pong in the gym. พวกเขาเล่นปิงปองอยู่ในโรงยิมนะคะ ให้นักเรียนเติมคำศัพท์ลงไปเลยนะ ตามที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะครูมีการบ้านให้นักเรียนทำนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ หน้าที่ ห้าสิบสี่ นะ ใน exercise ที่ หนึ่ง กับ สอง นะคะครูย้ำการบ้านอีกครั้งค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะ หน้าที่ ห้าสิบสี่ ข้อที่ หนึ่ง หรือว่า exercise ที่ หนึ่ง กับ exercise ที่ สอง นะคะ ใน exercise ที่ หนึ่ง ก็โจทย์ก็จะมีคำศัพท์มาให้แล้วนะคะ ทั้งหมด แปด คำค่ะ ให้นักเรียนสังเกตที่รูปภาพให้ดีๆนะคะ แล้วเติมคำศัพท์ลงไปค่ะ ให้ตรงกับรูปภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ แล้วก็ exercise ที่ สอง ค่ะ ให้นักเรียนดูที่รูปภาพด้านบนเหมือนเดิมนะคะ ที่นักเรียนเติมคำศัพท์ไปเมื่อตะกี้ค่ะ แล้ววงกลมคำว่า true ถ้าแต่ละประโยคข้อย่อยเนี่ย บอกข้อมูลที่ตรงกับรูปภาพนะคะ และแต่แต่ถ้าข้อมูลในแต่ละข้อเนี่ยให้มาไม่ตรงกับภาพด้านบนเนี่ยให้นักเรียนวงกลมคำว่า false นะคะ หลังจากนั้นค่ะให้นักเรียนถ่ายรูปให้ชัดเจนนะ แล้วส่งการบ้านมาในไลน์ส่วนตัวของครูค่ะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .สี่ สอบถามครูมาได้เลยค่ะในไลน์ส่วนตัวนะ หลังจากที่เราเรียนรู้จบกันไปแล้วค่ะ เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับกีฬานะคะ งานกีฬาสีนั้นครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ ทำการบ้านส่งครูด้วยนะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ อย่าลืมหมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย